แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันเข้ารอบ VIP ครับผม เจ็ดศูนย์ นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่นหนึ่งรองสี่ตัวเน้นหนึ่ง สามกับสี่ สี่ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม เรามาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น เจ็ด รอง หนึ่ง ครับผม สามตัว หนึ่งเจ็ดสาม กับ เก้าหนึ่งแปด นะครับผม สองตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ครับ ประกัน เก้าแปด ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม เจ็ดแปดเจ็ด กับ ห้าสาม ครับ รอบนี้ก็จะเข้าวิ่งรุ่นเจ็ดนะครับผม พิเศษครับผมหนึ่งเก้าสี่กับสามศูนย์ครับผม ก็หลุดไปครับผม ปกติครับผมสองสี่เก้ากับเก้าสองก็หลุดไปครับ รอบ VIP นะครับผมหนึ่ง หนึ่งทุ่มครึ่งครับผมห้าเจ็ดศูนย์กับสี่หนึ่งครับก็จะเข้าวิ่งรูดเจ็ดกับวิ่งรูดหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับใบที่ เจาะแยกน้อยนะครับผม VIP ก็จะเข้าเจ็ดศูนย์อยู่นะครับผม สรุปวันนี้ก็ได้วิ่งรูดนะครับผมได้วิ่งรูดสามเด้งครับสำหรับสายเจาะก็ จะเข้าแยกน้อยนะครับผมแยกน้อยก็จะมีเจ็ดศูนย์อยู่นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับผมประจำวันที่เก้าครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหนึ่งครับผม เด่นหนึ่งรองเป็นสี่นะครับ เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวนี้ได้หกหนึ่งสามครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมแปดสี่สี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาหกหนึ่งสามนะครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็แปดสี่สี่ครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหนึ่งครับผมเด่นสามตัวหกหนึ่งสามนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้หนึ่งสามครับผม เด่นหนึ่งรองสี่นะครับเด่นรองรวมกันหนึ่งสี่ครับผม แล้วก็หนึ่งหกครับผม รองสี่นะครับผมรองสี่รองสามตัวแปดสี่สี่ครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้สี่สองครับผม สี่สองเราก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยสี่แปดครับ ตัวกันนะครับผมวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมหกสามครับผม ชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจครับผมพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม เด่นสามตัวหกหนึ่งสามรองสามตัวแปดสี่สี่ครับผม เด่นหนึ่งรองสี่นะครับเด่นสามตัวหกหนึ่งสามรองสามตัวแปดสี่สี่ครับผม เด่นสองตัวครับผม หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกรองสองตัวสี่สองสี่สี่สี่แปดตัวกันหกสามครับผม เด่นสองตัวนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกรองสองตัวสี่สองสี่สี่สี่แปดตัวกันหกสามครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหนึ่งรองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับ เด่นหนึ่งรองสี่ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสามครับผม หนึ่งสามกับสี่สี่นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสามกับสี่สี่ครับผม สำหรับใบนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ ใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษครับผมก็จะแยกน้อยนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่เก้านะครับผม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม วิ่งรูดเป็นสี่นะครับสี่ตัวครับผม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ครับผม วิ่งรูดสี่นะครับผมสี่ตัวศูนย์ แปด สี่ สี่ครับต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสี่ตัวครับศูนย์ แปด สี่ สี่นะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่ครับผมสี่ตัวศูนย์ แปด สี่ สี่นะครับก็จะตัดสามตัวได้ศูนย์ แปด สี่ครับผม ศูนย์ แปด สี่กับแปด สี่ สี่นะครับผม ศูนย์ แปด สี่กับแปด สี่ สี่ครับผมแล้วก็จะตัดสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นก็จะได้สี่ศูนย์ครับผม สี่สองครับ สี่สี่ครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นสี่แปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันก็จะได้ตัวเดียวเลยครับศูนย์ แปดครับผม อ่าวันนี้น้อยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม น้อยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม สี่ตัวศูนย์ แปด สี่ สี่ สามตัวศูนย์ แปด สี่กับแปด สี่ สี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับผมสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่แปดตัวกันเป็นศูนย์ แปดครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูดสี่ครับสี่ตัวศูนย์ แปด สี่ สี่ สามตัวศูนย์ แปด สี่กับแปด สี่ สี่ครับผม สองตัวเด่นครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่แปดตัวกันเป็นศูนย์ แปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบอ่าสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมก็วิ่งรูดสี่นะครับผมรอบพิเศษครับ ตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ สี่สี่ครับผม สี่สี่กับสี่แปดนะครับสำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สี่สี่กับสี่แปดครับผม ครับใบนี้ก็เป็นแนวแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษครับผม ต่อใบต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางฮานอย ปกติกับฮานอย VIP ครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะครับผมใบนี้ก็จะได้สองน้อยครับผม ประจำวันที่เก้านะครับผม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับฮานอย VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดหนึ่งครับผม วิ่งรูดเป็นหนึ่งนะครับ สี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้สองหกหนึ่งสามครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับสองหกหนึ่งสามนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองให้เป็นสามตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดหนึ่งครับผมวิ่งรูดหนึ่งสี่ตัวสองหกหนึ่งสามนะครับผม ก็จะตัดสามตัวได้สองหกหนึ่งครับผม สองหกหนึ่งกับหกหนึ่งสามนะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นก็จะได้หนึ่งหนึ่งนะครับผม หนึ่งสองครับ หนึ่งสามครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยหนึ่งหกครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้สองสามครับผม สองสามเราก็จะแปลงเป็นสามสามด้วยนะครับผม สองหกครับ หกสามครับผมสองหกเราก็จะแปลงเป็นหกหกด้วยนะครับผม สำหรับแยกนอยนะครับผมนอยปกติกับนอย VIP นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับฮานอย VIP ครับผมประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้วิ่งรูดหนึ่งครับผม สี่ตัวสองหกหนึ่งสาม สามตัวสองหกหนึ่งกับหกหนึ่งสามครับผม สองตัวเด่นนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหก ตัวกันเป็นสองสามสามสามสองหกหกสามแล้วก็หกหกครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูดหนึ่งครับสี่ตัวสองหกหนึ่งสามสามตัวสองหกหนึ่งกับหกหนึ่งสามครับผม สองตัวเด่นครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกตัวกันเป็นสองสามสามสามสองหกหกสามแล้วก็หกหกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่ง สามครับผม หนึ่ง สามกับหนึ่ง หกนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่ง สามกับหนึ่ง หกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ